เกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมอาร์เจนเจอเนเธอร์แลนด์ ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายคู่ที่ สอง นะครับ อาร์เจนตินาเจอกับเนเธอร์แลนด์ เกมนี้นะครับเรียกได้ว่าเดือดมากๆครับใบเหลืองนี่ล่อไป สิบเจ็ด กว่าใบเนี่ยโอ้โหโหดมาก ก็คือซัดกันมันครับเกมนี้ โดยประตูที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นดังนี้นะครับ นาทีที่ สามสิบห้า นะครับอาร์เจนตินาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากโมลิน่าและก็มาได้จุดโทษในนาทีที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ และก็เป็นลิโอเนลเมสซี่ที่ซัดเข้าไป ส่วนฝั่งเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ได้ทีเด็ดเป็นเวกฮอสนะครับ ที่ยิงประตูตีไข่แตกได้ในนาทีที่ แปดสิบสาม และก็มายิงลูกตีเสมอได้ในนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นก็เล่นในช่วงต่อเวลาและก็เตะจุดโทษกันครับ แล้วก็เป็นฝั่งอาร์เจนตินาที่ชนะไป คือในเกมนี้นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยเล่นได้ดีกว่าในชั่วโมงแรกนะครับ ทั้งเกมรับเกมรุก บีบให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยเล่นเกมรุกได้ยากครับกักโปที่เป็นตัวหลักในแนวรุกก็โอ้โหเล่นไม่ออกเลยครับ หลังจากนั้นก็โดนเมสซี่ลงโทษนะครับไหลบอลให้กับโมลีน่ายิงนำ หนึ่งศูนย์ แล้วก็คุมเกมได้ดีกว่านะครับจนถึงนาทีที่ เจ็ดสิบสาม เมสซี่ก็มาซัดจุดโทษให้ทีมเนี่ยขึ้นนำเป็น สองศูนย์ พอนำ สองศูนย์ แล้วหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้ยจบแล้วแหละอาร์เจนเข้ารอบแน่ๆแต่ทว่ามันยังไม่จบครับอาร์เจนเนี่ยดันไปติดมั่วซั่วแทนนะครับขอออกตัวนะครับผมเชียร์อาร์เจนนะแต่ผมคิดว่าหลายจังหวะเนี่ยก็ไม่ควรจะทำนะอย่างเช่นเปเรเดสเนี่ยคือไปทำฟาวล์เขาแล้วใช่ไหมครับแล้วไปเตะบอลใส่ที่มานั่งสำรองของเนเธอร์แลนด์อ่ะโอ้หลังจากนั้นก็เดือดใหญ่สิครับเหมือนเป็นการไปปลุกให้ฮอลแลนด์เนี่ยเดือดแล้วฮึดสู้กว่าเดิมอ่ะและอีกหนึ่งจังหวะที่ผมคิดว่าเฮ้ยท่านนิ่งกว่านี้อีกนิดนะก็น่าจะจบตั้งแต่ เก้าสิบ นาทีแล้วอ่ะก็คือจังหวะที่เพเซล่าที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนโรเมโรใช่ไหมครับก็คือรีบเกินครับวิ่งไปชนผู้เล่นฮอลแลนด์เนี่ยจนเสียฟรีคิกนะครับคือถ้าจังหวะนั้นเนี่ยดูดีนะฝั่งอาร์เจนน่าจะได้ฟาวล์ด้วยซ้ำนะถ้าแบบไม่เข้าไปแบบโอ้โหไปชนเขาอ่ะคือมันก็น่าจะจบตั้งแต่ช่วงต่อเวลานั้นแล้วอ่ะไม่ต้องแบบเสียฟรีคิกแล้วก็เสียประตูเสียประตูที่โดนตีเสมอ สองสอง นะอันนั้นคือส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ก็นั่นแหละครับโดนตีเสมอ สองสอง แล้วต่อเวลาแล้วก็เตะจุดโทษกันอ่าในเกมนี้นะครับหนึ่งอย่างที่ผมลุ้นมากๆก็คือเมสซี่เตะสองจุดโทษครับจุดโทษแรกเนี่ยไม่ค่อยลุ้นมากเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนั้นนำอยู่ หนึ่งศูนย์ และเมสซี่ก็ยิงเข้าไปแบบโอ้โหโคตรนิ่งครับแต่จุดโทษครั้งที่สองในการดวลจุดโทษกันเนี่ยครับโคตรลุ้นเลยฝั่งเนเธอร์แลนด์ใช่ไหมครับส่งคนแรกมาก็คือเวอร์จิลฟานไดยิงพลาดไปแล้วและฝั่งอาร์เจนตินาก็ส่งเมสซี่มาเปิดหัวก่อนเลยแล้วผมบอกเลยนะครับว่าโคตรลุ้นคือภาพในหัวที่ขึ้นมาก็คือเมสซี่พลาดจุดโทษในศึกโกปาอเมริกาครับแล้วเมสซี่ร้องไห้อย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้แต่นี่คือฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาอ่ะถ้าพลาดแบบนั้นอ่ะผมไม่อยากจะคิดภาพเลยอ่ะแต่ในที่สุดครับเมสซี่ก็ยิงเข้าไปแบบโคตรนิ่งนะครับสุดจัดครับพอหลังจากยิงจุดโทษชนะใช่ไหมครับเมสซี่ก็วิ่งไปดีใจกับเอมิเลียโนมาร์ติเนสนะครับที่เซฟสองจุดโทษในการดวลจุดโทษครั้งนี้ซึ่งก็จะต่างกับคนอื่นๆนะครับที่วิ่งเข้าไปดีใจกับลาตาโรมาร์ติเนสที่เป็นคนยิงคนสุดท้ายก็เรียกได้ว่ากัปตันเนี่ยใส่ใจทุกคนจริงๆครับอ่ะเมสซี่เนี่ยใจดีกับฝั่งตัวเองแล้วใช่ไหมครับแต่พอกับฝั่งตรงข้ามนะครับไม่บ่อยนักนะครับที่เราจะได้เห็นเมสซี่เดือดดาลขนาดนี้ จะเห็นได้จากการที่เมสซี่เนี่ยฉลองท่าดีใจต่อหน้าหลุยส์ฟานกาลหน้ามานั่งสำรองของเนเธอร์แลนด์นะครับด้วยท่าดีใจของโรมันริเกลเม่ที่ครั้งหนึ่งฟานกาลเคยบอกว่าเขาเป็นเพียงนักเตะธรรมดาคนหนึ่งและตอนที่ยิงจุดโทษชนะผู้เล่นของอาร์เจนก็ทำตามด้วยนะครับโหเรียกได้ว่ากวนสุดๆครับและตอนจบเกมก็มีเดินเข้าไปคุยกับฟานกาลด้วยนะครับแต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันแต่ผมว่าน่าจะเดือดอยู่อืมและหลังจบเกมครับจะเห็นได้เลยนะครับเมสซี่เดือดมากๆก็คือในตอนที่เมสซี่ให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยเมสซี่ก็ได้สบถใส่วูสเวกฮอร์สนะครับนักเตะของเนเธอร์แลนด์ที่เป็นคนลงมาแล้วยิงสองประตูเลยครับซึ่งทั้งคู่นะครับมีปัญหากันตั้งแต่ในเกมแล้วแล้วก็ลามมาถึงตอนนี้เลยโดยเมสซี่เนี่ยได้ตะโกนใส่เวกฮอร์สดังนี้นะครับเฮ้ยแกมองอะไรอยู่เจ้าโง่กลับไปตรงนั้นเลยเจ้าโง่กลับไปเลยใช่กลับไปเลย
Un, un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Andá, andá para allá, bobo. Andá para allá.
Tranquilo, tranquilo.
อ่ะนั่นแหละครับโอ้โหเรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับเมสซี่หืมพออยู่กับอาเจนเนี่ยเป็นอีกคนนึงกับตอนที่อยู่สโมสรเลยนะ <laughs> คือคุณจะไม่เห็นเมสซี่เดือดแบบนี้ตอนที่เล่นให้กับเปแอสเชแน่นอนครับแต่ตอนกับบาร์ซ่าอาจจะมีอยู่นะเออเอลกลาซิโกอะไรเงี้ยแต่พอเล่นกับทีมชาตินะครับเมสซี่เนี่ยโอ้โหเต็มที่จริงๆครับดุดันมากๆก็ความหวังของคนทั้งชาติเนี่ยอยู่บนไหล่พี่แกเนาะไม่แปลกหรอกครับที่จะแบบกดดันแบบนี้ถึงแม้ว่าในเกมจะเดือดขนาดไหนนะครับแต่มีหนึ่งคนครับที่แสนดีตลอดนั่นก็คือแฟรงกี้เดยองนะครับหลังเกมก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับคือนักข่าวเนี่ยกำลังพูดขึ้นว่าเมสซี่โชว์ให้เห็นอีกครั้งแฟรงกี้เดยองก็ได้ตอบว่าใช่แน่นอนเขาเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอ่ะนั่นแหละครับแฟรงกี้เดยองโหดีครับที่ไม่มีปัญหากับเมสซี่นะครับไม่งั้นผมที่เชียร์บาร์ซ่าแล้วก็ติดตามเมสซี่คงจะอืมไม่รู้จะพูดไงเลยเป็นความรู้สึกที่ <laughs> คงจะสับสนน่าดูว่าจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่เมสซี่เนี่ยเดือดมากๆนะครับแล้วก็ยิงสองจุดโทษเนี่ยโอ้โหแฟนบอลลุ้นหัวใจจะวายนะ <laughs> นั่นแหละครับไม่เอาอีกแล้วนะต่อไปครับอาร์เจนเนี่ยผ่านเข้าไปเจอกับโครเอเชียในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับเส้นทางในบอลโลกเนี่ยใกล้จะหาบทสรุปได้แล้วล่ะครับติดตามอีกนิดนึงครับว่าจะเป็นยังไงแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน